ทุกคนใบไปเจอขนมที่โคตรจะแปลกมา ไม่ว่าจะเป็นขนมหนู ทุกคนดูดิ หรือจะเป็นขนมหนอนตัวใหญ่แล้วนี่ก็ขนมอะไรไม่รู้สีดำปิดปีเลยเขี้ยวแดคูล่าก็มานะ ดูดิดูดิ เฮ้ย ขนมแปลกๆแบบเนี้ยต้องลองค่ะ โดยเฉพาะหนูนะ ใบชอบมาก อยากกินมากก็จัดมาเลย3ตัวนอนๆเดี๋ยวเอาไปเซอร์ไพรส์เจ้าออดีกว่า ไปดูสิว่าจะเป็นยังไง อันนี้หม่าม้ามีขนมมาให้ ไม่นะยายอ ดูดิตกใจทำขนมหล่นหมดเลย อ่อย แล้วก็นี่ท่าดา ขนมของพวกเราวันนี้ค่ะ ไปดูสิว่ารสชาติจะเป็นยังไง มากินขนมแตกกันจ้า มาแล้วทุกคนชิ้นแรกอู้ ขนมหนอนทุกคนดูหน้ามันนะ ขนมหนูกันทุกคนเห็นไหมนี่
เอาจะเอาสีชมพู
ใบจะไปกินหนูเห็นไหมหางยาวมาก ใช่ค่ะ แล้วนี่จะเป็นการกินหนูของใบกับเจ้าออครั้งแรก แต่เป็นหนูที่เป็นขนมนะ <laughs> มาค่ะ มาเริ่มชิมกันดีกว่า ใบกับเจ้าออเนี่ยก็เลือกตัวสีชมพูนะคะ เราเริ่มจากการกินหางของมันก่อนซึ่งหางของมันเนี่ยก็กรุบๆนะคะ เป็นเยลลี่อร่อยมากๆมันมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้ใบชอบค่ะ ส่วนตัวของหนูเนี่ยก็จะยืดนิดหน่อย feel เหมือนมัชเมลโล่กับเยลลี่ผสมกันแอบเคี้ยวยากอยู่นะ แต่ก็อร่อยค่ะ ในส่วนของชิ้นถัดไป เราก็มาลองกินหนอนกันค่ะทุกคน ใบกินหัวเจ้าออกินหางตลกสุดๆหนอนตัวนี้ก็ทำมาจากเยลลี่นะคะ มีรสชาติของส้มอร่อยมากๆแถมเคี้ยวง่ายด้วยนะ อันนี้ใบให้เต็ม10ส่วนชิ้นถัดมาฟันแดคูล่า อันนี้ใบไม่ให้ผ่านเลยนะคะ เพราะมีความเหนียวมากๆ แถมรสชาติจืดอีก ไม่ได้เลยค่ะ เจ้าออบอกไม่ไหว ในส่วนของขนมสีดำนั้นพวกเราไม่ได้ถ่ายไว้ แต่รสชาติเค็มสุดๆ เค็มเหมือนเกลือเลย สรุปขนมวันนี้เจ้าหนอน MVP ค่ะทุกคน